รู้ไหม ว่าใคร เป็นหนึ่งใน manager ผู้ยิ่งใหญ่
เน้นหลังเน้นๆนะ แบบใหม่แม่งโคตรหลายสไตล์นะครับ นะ
หัวร้อน
นะ การปรับของผมเลยยากเป็นคูณสองนะครับ แผนนะครับนะแผน นะหลังห้าตัวล่างนะแบบนี้ดีนะครับ แบบนี้คือมาตรฐานแล้วนะ สองตัวล่างเนี่ย นะอยู่ต่ำไอ้ตัวเนี้ยดึงขึ้นมาหน่อยนะ แอล บี กับ อาร์ บี นะครับนะถ้าเกิดเราดึงต่ำหมดเนี่ย นะเวลา เดี๋ยวนี้มันจะเล่นลูกเปิดระยะไกลนะครับนะนักเตะกองหลังของเราเนี่ยจะวิ่งไปหามันไม่ทัน นะดึงขึ้นมาหน่อยนะครับ นะอย่าเอาชิดลงมามาก หน่อยหนึ่งดึงขึ้นมาอีกนี้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะตามสะดวก นะถ้าเกิดดึงเยอะกว่ามันหลุดนะไม่ต้องกลัวนะมันไม่หลุดหรอกมันก็อยู่ใน ในวงของมันนะเวลาเราเลื่อนเนี่ย นะจะมีวงของมันอยู่นะครับมันก็จะวิ่งในวงของมันนั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอก นะส่วนส่วนกลางต่ำเนี่ย ขอมี ซี ดี เอ็ม ตัวหนึ่งนะครับนะเพิ่มความเหนียว เพราะแพ็คใหม่แม่ง รู้สึกว่า ปรับยากซะเหลือเกินนะอันนี้พูดถึงเรื่องแผนก่อนนะครับ นะแบบนี้น่าจะเป็น น่าจะใช้ได้ดีที่สุดแล้วตั้งแต่ใช้มานะครับ จะมีอีกแบบหนึ่ง นะ เดี๋ยวกูเลื่อนอันนี้ดีกว่าวะอย่าไปเลื่อนนั้นปรับแล้ว นะครับอีกแบบมันจะดึงมานะครับสี่ตัว อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับดึงลงหมดเลย นะแบบนี้ดีเหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับอ่า ชุลมุนนะ หน้าเขตโทษนะแบบนี้จะอยู่กว่าแบบเมื่อกี้นะครับจะอยู่กว่าแบบเมื่อกี้ แต่เวลาโดนลูกเปิดมานี่ชิบหายนะครับเพราะว่าไอตัวตกปีกแล้วเนี่ยวิ่งขึ้นไปไม่ทัน นะครับ นะเรียกเอานะสองแบบที่แรกนะ ผมใช้นี้อยู่ เอาไปมาแม่งไม่ work นะนานๆไปไม่ work ก็เลย ไปเห็นของจานอ๋องนะครับไปเห็นของจานอ๋องนะ ผู้นำทัพ XCS นะครับนะจานอ๋อง นะ แผนนี้มานะผมก็สอบถามจานอ๋องว่าเดินเกมดีไหม นะแต่หลังผมใช้แบบแกแหละนะแต่ผมดูดูหน้าหน้าใหม่เฉย นะหลังก็ผมก็ปรับมาเป็นแบบแบบเนี้ยนะซึ่งมันก็คล้ายคลึงกัน นะครับคล้ายคลึงกัน อ่าแต่แผนดั้งเดิมผมจะอ่าตัวเจลาดนะตัวปีกผมจะเอา M กับ อาร์ เอ็ม นี่ อ่ะอันนี้แผนเดิมผมนะครับมาผมเพิ่งมาปรับเป็นแบบจานอ๋องเมื่อไม่นานมานี้ เทสนะครับ นะแต่แบบนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ นะ การเล่นบอลนะครับในแผนเนี้ยจะเล่นแบบบอลโยนเป็นส่วนหลักนะครับนะจะปรับค่าส่งบอลในในการเดินเกมนะครับนะขึ้นประมาณสักหกสิบกว่าๆนะครับ นะจะเปิดโมงดีทีเดียวนะครับ นะ พอพอหลังเราเนี่ยนะครับตัวหลัง เฮนเดอร์สันสมมติว่าเฮนเดอร์สันผมเนี่ยเป็นกองหลังนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีหลังลิเวอร์พูล เฮนเดอร์สันเป็นหลังใช่ไหม มันเปิดขึ้นหน้าเลยนะครับนะมันจะไม่ส่ง นะมันจะไม่ส่งนะครับเฮนเดอร์สันจะเปิดไปหาคุณอินโยเลยแล้วคุณเย่เปิดตัดเข้าตอเลสเลยนะครับนะ มันจะเหมือนโยนข้ามหัวแหละครับนะในเป็นเทคนิคเดิมนะ แต่เนี่ยมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับกองหน้าเรานะครับว่าจับบอลได้ดีแค่ไหนนะครับส่วนใหญ่นะครับไอตัว ตัวใหญ่ๆนะจะพักบอลได้ดีนะครับตัวใหญ่จะพักบอลได้ดี นะก็เลือกเอาแต่ก่อนผมก็ใช้อย่างนี้ใช้ได้เหมือนกันผมเอาตอเลสศูนย์แปดนะขึ้นหน้า มันใช้ความเร็วนะวิ่งฉีกนะครับมันวิ่งฉีก มันวิ่งหาช่องดีนะครับอย่างอย่างที่รู้กันว่าตอเลสมันวิ่งหาช่องดีมันก็วิ่งหาช่องนะแล้วเราก็เปิดใส่ นะครับ นะ แต่อันนี้ยังไม่ใช่แผนมาตรฐานของขับนะครับแผนของมาตรฐานของขับจะเป็น อ่า ซี เอ็ม นะครับอยู่จุดนี้อ่า ตัวนี้จะเป็นอ่า ซี เอ็ม ใช่ไหม ซี เอ็ม อยู่จุดนี้ เออเออ อ่าโอเคนะครับอ่า ตัวตัวนี้จะเป็นแผนหลัก นะที่ใช้ได้จริงนะครับของขับในตอนนี้ นะ อ่าหัวชมพูหลายคนใช้แล้วได้ผลนะครับนะได้ผลลองไปปรับใช้ดู ผมใช้ก็ได้ผลนะครับตัวนี้นะครับนะในแผนของตัวนี้จะเหมาะกับการต่อบอล นะเดินเกมช้าเป็นพิเศษนะครับแต่จะเล่นแทงทะลุก็ได้ นะ นะแต่แทงทะลุตัวคุณต้องต้องเจ๋งพอนะครับ นะเพราะเล่นยากหน่อยแต่เมื่อเป็นต่อบอลเกมอ่าต่อบอลเกมช้าเนี่ย เหมาะมากนะครับ เหมาะมากลองไปหาดู นะลองปรับดู ส่วนกองหลังนะครับนะว่าจะพูด แต่หลังนะ เออไม่พูดหน้าด้วยนะครับเพราะดีเพราะพอดีว่าแผนมันมีหลายแบบหลายสไตล์ นะครับ ไอ้สองสามห้าเนี่ย ใช้ได้ไหมน่าใช้ได้นะครับนะสองสามห้าตาม อันเดิมอ๋อกูเปลี่ยนไปแล้วนี่วะนะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็นสองสามห้า นะ นี่ อ่าอันนี้นะครับนะที่เป็นแบบ นะแผนเทพนะ ในในแรงที่แล้วเออไม่ใช่แรงที่แล้ว ในเอ็นที่แล้วนะครับเป็นแผนเทพนะ พอมาเอนจิ้งใหม่แผนนี้ไม่เทพแล้วนะครับนะแต่สำหรับกองในส่วนของกองหน้าห้าตัวก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับใช้ได้อยู่แต่สำหรับกองหลังเนี่ย หลุดกระจายนะครับเจอต่อบอลแบบ ต่อบอลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อยชิบหายนะครับหลังไม่ต้องใช้นะครับแบบนี้นะ ลืมลืมบทเก่าไปให้สิ้นนะครับนะ เราเปลี่ยนไอ้ชิดใหม่แล้ว นะใครยังใช้อยู่ก็แล้วแต่แต่หน้าใช้ได้นะหน้าห้าเนี่ยนะ มันก็ยิงอยู่แต่ว่า เออมันชัวร์ไหมมันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ นะ โอเคนะเรามาพูดกับนะผมจะเน้นไปแผนแผนนี้เป็นหลักนะครับนะเพราะเป็นแผนหลักของคลับนะนะตอนนี้นะครับนะตอนนี้นะที่ส่งแจกแจกไปก็แผนนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาสอนเรื่องการปรับนะครับนะวันนี้จะเน้นหนักไปเรื่องกองหลังนะครับเพราะกองหน้าไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะกองหน้าแม่งปรับยังไงแม่งก็ยิง นะจะยิงน้อยยิงมากก็ ว่ากันไป เอาจริงกองหน้าแม่งปรับไงแม่งก็ยิงไม่ผมไม่รู้เขาไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมปรับแม่งทุกแบบแม่งก็ยิงทุกแบบ นะพูดถึงเรื่องแท็คติกนะครับ ให้เวเอานิ่งๆนะครับ นะมันจะปรับได้อยู่สองแบบสำหรับกองหลังนะครับ ถ้าเราจะเน้นแบบชัวร์ชัวร์ป้าบๆเลยนะครับนะแต่ครึ่งหลังเราเนี่ยตาย นะแต่ครึ่งแรกเนี่ยผมน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาอยู่นะครับเราจะดันค่าดุดันมาที่เจ็ดสิบนะครับ ค่ากดดันที่แปดสิบห้า ค่าไล่บอลที่ยี่สิบนะครับนะเอาตีเป็นมาตรฐานนี้แล้วกัน นะเหตุผลมันมีอยู่ว่านะครับ นะค่ากดดันแปดสิบห้าเนี่ยนะอย่างที่เคยบอกไปค่ากดดันก็คือค่าแย่งบอล นะครับยิ่งปรับเยอะมันยิ่งแย่งบอลนะแย่งบอลดีพูดได้ง่ายนะครับส่วนดุดันเนี่ย ถ้าเกิดเราปรับเยอะเนี่ย นะครับมันจะให้ผลอยู่สองอย่างด้วยกันอย่างแรกก็คือดันบอลสูง นะครับอย่างแรกคือดันบอลสูงอย่างที่สองนี่เข้าบอลหนัก นะครับเข้าบอลหนัก นะที่ปรับเยอะนะครับนะเมื่อนะ นะลองสังเกตดูหลายครั้งเนี่ย มันชอบชุลมุนหน้าประตูนะครับแล้วเราชอบเสียตรงนั้นแหละนะครับนะเราเลยตัดบทตรงนั้นไป นะเพิ่มค่าดุดันนะเป็นเจ็ดสิบ มึงมาปุ๊บกูเสียบแม่งเลยนะครับนะ มาเข้ามาปุ๊บเสียบอย่างเดียวนะครับนะไม่สนใจทั้งสิ้นนะครับแต่เอาอยู่นะครับแต่เอาอยู่ นะ โอกาสโดนจุดโทษก็มีนะครับวิธีแก้นะ วิธีแก้ นะครับนะดูแผนนะครับนะวิธีแก้ เราจะปรับตัวสองตัวต่ำของเราขึ้นอีกนิดนึงนะครับนะขึ้นไม่มากเอาตัวชื่อชื่อของนักเตะตัวสองตัวต่ำเนี่ยอยู่บนเส้นของ ของไอ้ขอบกรอบกรอบกรอบโทษนะครับ นะไอ้ตัวสองตัวปีกก็เลื่อนขึ้นไปตาม นะครับเพื่อปรับสองตัวนี้ตามก็จะช่วยได้นิดหน่อยนะครับ นะแต่ก็ยังช่วยได้ นะแต่ครึ่งหลังนะครับนะแต่ครึ่งหลัง ตายสนิทนะครับผมเตือนไว้ก่อน ครึ่งหลังแม่งหลุด นะครับ ผมมึงหาวิธีปรับแก้ไม่ได้นะครับ ก็เหมือนที่จานอ๋องพูดแม่งหลังต้องปรับตลอดนะ <laughs> ที่จานอ๋องพูด สรุปสุดท้ายก็ต้องปรับคืนนะครับไม่งั้นตายทิ้งนะครับแต่เอาอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอยู่ เพราะว่ามันบุกปุ๊บเสียบพุ่งแม่งชาร์จอย่างเดียว เห็นบอลไม่ได้ครับวิ่งเข้าชาร์จอย่างเดียว แต่ข้อเสียก็คือมันอยู่ที่ค่าดุดันอย่างอย่างที่ผมพูดไปค่าดุดันก็คือดันบอลสูงนะครับนักเตะกองหลังเราดันบอลสูงบ่อยๆเข้าแม่งเหนื่อย นะครับหมดแรงตอนหลังมันเลยตายนะครับมันคือเหตุผลของมัน นะเหตุผลมันก็ระบาดโดยเรื่องนี้แหละนะ มันเลยตายในช่วงครึ่งหลัง ได้ครับอ่าถามมา
โดนบอลต่อปรับยังไงครับ
โดนบอลบอลต่อต่ำ
ครับครับ
ต่อบอลหน้าเขตโทษใช่ไหม
ครับโดนเขาต่อบอลอะ
โดนเขาต่อบอลเอาอันนี้แหละครับอยู่กึบเลยครับ เสียบขาขาด ไอ้ตัวนี้น่าจะ อยู่ตึ๊บเหมือนกันนะเราต้องดูที่กองหลังแล้วด้วยว่ามีพลังไอ้นั่นเปล่าไอ้เข้าทำรุนแรงถ้าเผื่อมีตัวนี้ด้วยมันก็จะเสริมยิ่งขึ้นไปนะครับ นะ แล้วโดนแทง โดนแทงวิธีแก้ของมันเนี่ย มันต้องแก้เป็นช็อตเป็นช็อตไปมันต้องปรับสดนะครับถ้าเผื่อจะเอาดี แต่วิธี วิธีโดนแทงนะถ้าเผื่อโดนแทงเราก็ต้องลดดุดันนะครับขั้นต้นเลยนะมาอยู่ที่ค่าปกติของมันนะคือยี่สิบนะครับถึงสามสิบนะค่าปกติของมัน นะเพราะว่า เราดันขึ้นสูงแล้วก็โดนเขาแทงสวนมาเนี่ย นะครับ เราจะวิ่งกลับไม่ทันนะเราจะหน้าหงายนะครับ อันนี้คือปรับสดนะ ปรับสดถ้าเผื่อปรับเป็นแผนก็จะปรับประมาณนี้ก็ได้ นะปรับเป็นแผนถ้าเผื่อปรับเป็นแผนหลักเลยเอาการเอาการการแทงนะเราจะปรับไล่บอลขึ้นด้วยนะครับเป็นไล่บอลประมาณสี่สิบกว่าๆถึงห้าสิบนะครับนะ นะอย่างที่เคยสอนไปนะครับไล่บอลต่ำก็คือ ประชิดตัวนะบอลอยู่ไหนกูอยู่นั่นนะครับเมื่อเราวิ่งไปประชิดคู่ต่อสู้แล้วผู้ต่อสู้เขาเตะสวนมาเนี่ย นะเราจะหน้าหงายนะครับเราก็เลยต้องปรับอยู่ที่สี่สิบนะครับถึงสี่สิบห้าเอ้ยถึงห้าสิบเนี่ยนะช่วงค่าค่าค่านี้กำลังดีๆนะไม่เข้ามากนะครับยืนคุมคุมเชิงพูดง่ายคุมเชิง นะ คุมเชิง การคุมเชิงก็ดีนะครับนะดี แต่ถ้าเกิดเจอต่อบอลเร็วมากๆเราจะจัดเนี่ยคุมก็ไม่อยู่นะครับคุมก็ชิบหายนะครับนะทางที่ดีก็คือเตะตัดขานะครับนะเข้าบอลไปเตะตัดขามันเลย นะฟาวช่างแม่ง นะ อ่ะอันนี้อันนี้นี่คือรอบคอบสุดแล้ว นะผมจะใช้อันนี้เป็นเป็นหลักเลย นะเตะตัดขาอย่างเดียวเพราะจริงๆแล้วมันเอาไม่อยู่จริงๆนะผมดัก นะ นี่นี่ เนี่ยผมจะปรับอยู่ ประมาณนี้นะครับ นะ สำหรับโดนแทงนะ จะปรับอยู่ประมาณนี้ค่ากลางมัน นะไม่ใช่ค่ากลางหรอก นะเพราะผมปรับสดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันต้องปรับสด ไม่งั้นไม่ชนะซึ่งยากนิดนึง นะถ้าเกิดโดนแทงแบบนี้เอาอยู่ครับนะ โอเคนะต่อไปเราจะพูดถึงไงแนวโน้ม จริงๆแล้วมันก็มีส่วน นะ แต่จริงๆแล้วเม็ดกลาง น่าจะดีสุดนะครับถ้าเกิดเราปรับเม็ดสองเนี่ยบุกไม่ค่อยขึ้น นะครับ จะใจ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 ที่เราปรับเม็ดสองเนี่ยใจใจผมคิดเนี่ยนะเราดันต่ำปุ๊บเวลาเราจะสวนเนี่ย เราเราไปเน้นแผนเกมเปิดแทน นะพอทำแล้วพอทำเป็นต่ำแล้วเกมเปิด แม่งนักบอลวิ่งไปไม่ทัน ไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้น แม่งวิ่งเอาไม่ได้เขาสวนคืน เหมือนเดิม นะทางไอเดียเม็ดกลางดีกว่านะสายกลางนะเดินทางสายกลาง นะโดนแทงให้แบบปรับแบบนัดมิวสิกจะชิบหายนะครับนะมันการโดนแทงจริงนะครับนะ นะยี่ห้าแปดสิบสี่สิบไม่เถียงการโดนแทงแต่เมื่อเวลาโดนอยู่หน้าเขตโทษเนี่ยบอลชุลมุนหน้าเขตโทษนะครับจะชิบหายนะถ้าแบบปรับแบบนัดมิวสิกนะลูกพี่ นะเวลาอยู่อยู่ในในเขตโทษเราแล้วเนี่ย นะมันจะไม่ค่อยแย่งบอลนะ มันจะยืนคุมเชิงอ่ะนะ พอเขาต่อไปต่อมาแล้วเราคุมเชิงจนหลุดเนี่ยเราก็จะโดนยิงนะครับ อ่าใช่ให้แบบลดลดค่าไล่บอลโดนก็ช่วยได้ นะครับ วิธีปรับมันก็จะมีอยู่ ไม่เยอะหรอกนะก็ปรับปรับขึ้นขึ้นลงลงเอา นะครับอ่ะ การปรับกองหลังก็น่าจะมีสองแบบแค่นี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรเกินเกินนี้ดอกเพื่อปรับได้สองอย่างนี้ก็น่าจะพอแรงแล้ว นะเพราะ engine ใหม่เนี่ย ความหลากหลายอ่ะมันมันค่อนข้างเยอะนะครับการปรับเนี่ยเราต้องปรับสด นะครับนะ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีก็ได้ นะว่าค่าอะไรมันคือยังไงนะจะได้ปรับสดกันถูกเพราะว่าเอาไปเป็นแผน basic เลยเนี่ยได้ไหมได้ แต่เล่นจริงๆไม่ต้องปรับ นะไม่ปรับ นักเตะเราเหนื่อยขีดค่าพลังมันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงนะครับมันไม่เหนื่อยเล่นมันขาลอยเลย เจ็ด สิบแปดสิบได้ได้อย่างจ๊อบนี่ขาขาดเลยนะครับนะอย่างจานจ๊อบนี่ขาขาด ค่อนข้างดีแต่ก็แต่ครึ่งหลังจะตาย ไม่ครึ่งหลังหรอกท้ายๆจะตายแล้วโดนยิง นะ เดี๋ยวเราเล่าดีกว่านะเนี่ยค่ากดดันนะครับนะ นะค่ากดดันในเกมรับเนี่ย ความหมายนะครับค่ากดดันก็คือ วิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้นะครับนะวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้แล้วแย่งบอล นะครับวิ่งเข้าหาสู้แล้วแย่งบอลนะครับความหมายของมัน นะปรับน้อยมันก็เข้าน้อยปรับเยอะ มันก็เข้าเยอะนะครับง่ายๆนะ อันนี้เอาไว้สำหรับปรับสด นะครับ อ่าเอาไว้กับครึ่งหลังก็ได้นะอย่างอย่างที่ผมอย่างที่ผมให้ไป ส่วนค่าดุดันเนี่ยนะครับนะ มันคือเข้าแรงนะครับกระดันบอลสูงนะครับความหมายของมัน นะครับ ปรับน้อยก็เข้าน้อยดันน้อย ปรับเยอะ นะดันเยอะเข้าแรง อ่าง่ายไหมอ่าเอาเอาเข้าใจง่ายที่สุดในโลกแล้วนะ เราก็เลือกปรับสดเอานะมันจะมี ปรับเอาตามใจชอบอ่ะนะ มันไม่มีตายตัวมันไอ้จิ้นนี้มันค่อนข้างยากนิดหน่อยนะ นะส่วนค่าไล่บอลนะค่าไล่บอลนี่ก็คือไล่บอลอย่างเดียวนะครับนะ ไล่บอลมันไม่แย่งบอลนะไม่รู้เป็นที่อะไรนะไล่บอลอย่างเดียวนะไล่บอลอย่างเดียว สมมุติเราปรับไล่บอลน้อยจริง นะแล้วเราปรับปรับกดดันกดดันต่ำเนี่ย แม่งไม่แย่งนะครับนะลองทำดูก็ได้นะลองทำดูก็ได้ นะมันแย่งอยู่แต่มันไม่ค่อยแย่งอ่ะผมก็ไม่รู้เป็นไร มันนานๆทีมันแย่งอ่ะ อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะค่าไล่บอล ปรับน้อยนะแม่งก็ไล่นะครับปรับเยอะนะก็ยืนทำแข็งนะ เท่านั้นแหละ นะ ส่วนอันไหนเหมาะกับอะไรนะสมมติปรับไล่บอลน้อยเนี่ย นะ เหมาะกับเวลาเจอเกมต่อนะครับนะปรับมาเยอะหน่อยเวลาโดนแทงนะครับค่าดุดัน เวลาเจอต่อ เกมต่อบอลแม่งปรับเยอะหน่อย นะครับนะเวลาเจอเกมแทงก็ลดลงหน่อย นะครับเหมือนกันนะครับค่ากดดัน นะ ผมแนะนำนะ อัพแม่งเจ็ดสิบขึ้นเลยนะครับนะเพราะรุ่นใหม่ค่อนข้าง รุนแรงนะครับเราต้องเข้ามันหนักหน่วงนะครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ ยิ่งกองหน้ายิ่งมีห้าดาวมัน มันพิ้วนะครับมันพิ้ว นะ เราต้องหักขามันนะครับนะอย่างจานจ็อบเนี่ยครับเจ็ดสิบสี่ แปดสิบเอ็ดนี่เราหักขามันเลย ค่อนข้างโหดอันนี้คือวิธีปรับปรับสดนะครับนะ ลองไป ใช้ดู นะเผื่อชอบใจ
รู้ไหม ว่าใคร เป็นหนึ่งใน manager ผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้ไหม ว่าทำยังไง หากได้เรียนรู้เธอจะเข้าใจก็หัวร้อน ร้องไห้ ตีบวกยังเคยเจอแล้วมันแตกได้ยังไงก็ตำนาน ของดี เรื่องแบบนี้ต้องหัวเกียนจึงได้ไปยินดีต้อนรับสู่คลับ ของเรา Exclusive X Exclusive X หนังสือสมองเพชร Exclusive X ได้ยินต้องร้อง yes Exclusive X เอา X C S ทั้งหลายกำลังเพิ่งงานให้โลกรับรู้ว่าเรา number one พี่โอพี่นัทพี่ฮาดพี่ปุ๊ จะบอกให้รู้ว่าแท็คติกเป็นยังไงถ้าล้มแล้ว ก็พลาดไป ก็ไม่เป็นไรลุกขึ้นใหม่เดินต่อไปมันออนไลน์ ไปด้วยกัน เพื่อสิ่งที่ฝันและรางวัลอันเกรียงไกรก็พร้อมไหม กับพวกเรา ไปบอกพวกเขาว่าพวกเราน่ะเป็นใครก็ยินดีต้อนรับสู่คลับ ของเรา Exclusive X Exclusive S กุนซือสมองเพชร Exclusive S ได้ยินต้องร้อง yes Exclusive S เรา X C X ทั้งหลายกำลังพังงาดให้โลกรับรู้ว่าเราตีบูต้องใจถึงถ้าตีติด ก็ตีต่อได้ Exclusive S Exclusive S กุนซือสมองเพชร Exclusive S ได้ยินต้องร้อง yes Exclusive S โอ้ X C S ทั้งหลายกำลังพังงาดให้โลกรับรู้ว่าเรา Exclusive S Exclusive S กุนซือสมองเพชร Exclusive S ได้ยินต้องร้อง yes Exclusive S เรา X C X ทั้งหลายกำลังพังงาดให้โลกรับรู้ว่าเรา number one number one.